เวลาแห่งการฟังธรรม เป็นเวลาที่มีคุณค่ายิ่ง ซึ่งจะช่วยยกใจของเรา ให้สูงขึ้น จากนิวรณ์ทั้งหลาย เป็นการเพิ่มเติมปัญญาบารมี ให้กับตัวเรา เอาไว้เป็นธรรมาวุธ คอยแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ความรู้ที่เกิดจากการฟังธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นความรู้อันบริสุทธิ์ ซึ่งเกิดจากใจที่หยุดนิ่งได้อย่างสมบูรณ์ ยิ่งได้ยินได้ฟัง แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตามได้มากเพียงไร ชีวิตก็จะก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ได้มากเพียงนั้น อย่างน้อยก็ทำให้ไม่พลัดไปเกิดในอบาย จะเวียนเกิด อยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว และปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรม ซึ่งเป็นความรู้อันบริสุทธิ์ ยังสามารถนำไปสู่การหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะได้ด้วยนะจ๊ะ มีข้อความตอนหนึ่ง ที่ท้าวสหัมบดีพรหม ได้ตรัสกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความว่า ข้าแต่พระองค์ผู้มีปัญญาดี มีสัมมันตจักษุ บุรุษผู้ยืนอยู่บนยอดเขาศิลาล้วน พึงเห็นหมู่ชนได้ โดยรอบฉันใด ขอพระองค์ผู้หมดความโศกแล้ว โปรดเสด็จขึ้นสู่ปราสาทคือธรรม จักได้เห็นหมู่สัตว์ผู้ตกอยู่ในความโศก และถูกชาติชราครอบงำชัดเจน ข้าแต่พระองค์ผู้มีความเพียร ผู้ชนะสงครามผู้นำหมู่ชน ผู้ไม่มีหนี้ ขอพระองค์จงทรงอุตสาหะจาริกไปในโลกเถิด ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรม พระจักมีหมู่สัตว์รู้ทั่วถึงธรรม ที่พระองค์ทรงแสดง สิ่งที่พวกเราจะได้จากการฟังธรรมนั้น มีมากมายทีเดียวนะจ๊ะ โดยย่อ เราจะได้อริยทรัพย์ ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่า ยิ่งกว่าโลกิยทรัพย์ใดๆในโลก ที่เราหามาได้ในปัจจุบันนี้ เพราะว่าเราจะได้เพิ่มพูนทรัพย์คือศรัทธา มีความเห็นถูกต้อง ได้ดวงปัญญาซึ่งเป็นทรัพย์อันประเสริฐ เป็นเหตุให้เราอยากรักษาศีล ให้สะอาดบริสุทธิ์ มีหิริโอตตัปปะ เกรงกลัวต่อบาปอกุศลทั้งหลาย ได้เป็นพหูสูตร คือ ได้ยินได้ฟังแต่เรื่องดีๆ ที่จะยกใจให้สูงขึ้น ได้สละความตระหนี่ออกจากใจ รวมไปถึงได้ สละอารมณ์ขุ่นข้องหมองใจ เหลือไว้แต่อารมณ์ดี อารมณ์สบาย พร้อมที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ได้บรรลุธรรมาภิสมัยกันง่ายๆ พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ในสมัยที่กำลังสร้างบารมีอยู่นั้น ท่านเป็นผู้รักในการฟังธรรมมาก บางชาติถึงกับยอมกระโดดจากภูเขา ให้ยักษ์กินเพื่อแลกกับการฟังธรรม คือ ท่านคิดว่า จะเป็นจะตายอย่างไรก็ช่าง ขอเพียงให้ได้ฟังธรรมเสียก่อน การเกิดการตาย ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนได้เกิดมาในโลก ล้วนต้องตายทั้งสิ้น ต่างกันแต่ว่าจะเร็ว หรือช้าเท่านั้น แต่การฟังธรรมนั้น หากไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น จะเกิดอีกกี่หมื่นแสนชาติ ก็หาฟังไม่ได้ เมื่อโอกาสฟังธรรมมาถึง ท่านจึงรีบไขว่คว้าไว้ ดังนั้น เรามาติดตามรับฟัง เรื่องของพระเจ้าสุตโสมบรมโพธิสัตว์ ผู้รักในการฟังธรรมกันเลยนะจ๊ะ เมื่อพระเจ้าสุตโสม ได้รับอนุญาต จากจอมโจรโปริสาทแล้ว ก็เสด็จกลับเข้าสู่พระนครทันที ทรงรับสั่ง ให้เจ้าหน้าที่ แต่งตัวให้พราหมณ์ให้อาบน้ำ ลูบไล้ด้วยของหอม ประดับด้วยผ้าและเครื่องอลังการ และนำมาเฝ้า พระองค์ทรงมีความเคารพในธรรมมาก ได้พระราชทานโภชนะของพระองค์ ให้พราหมณ์ได้บริโภคก่อน จากนั้นจึงค่อยเสวยทีหลัง เชิญพราหมณ์ให้นั่งบนบัลลังก์ที่ควรบูชา ส่วนพระองค์ประทับนั่ง บนอาสนะที่ต่ำกว่า ครั้นบูชาพราหมณ์ ด้วยเครื่องสักการะ มีของหอมและดอกไม้แล้ว ตรัสอาราธนาว่า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้า ขอฟังคาถา ชื่อว่าสัตตารหา ที่ท่านนำมาเพื่อข้าพเจ้า ขอท่านจงแสดงธรรมที่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงเอาไว้ด้วยเถิด เมื่อพระโพธิสัตว์อาราธนาแล้ว พราหมณ์ก็ฟอกมือทั้งสองด้วยของหอม นำมาคัมภีร์ออกจากถุง ใช้สองมือประคองพระคัมภีร์ แล้วทูลว่า บัดนี้ ขอมหาบพิตร จงสดับคาถา ชื่อว่า สัตตารหาสี่คาถา ตามที่พระกัสสปะทศพล ทรงแสดงไว้ เป็นคาถาอันจะถอนความเมา มีความเมาด้วยราคะเป็นต้น ให้สาง ให้สำเร็จอมตะมหานิพพาน พราหมณ์อ่านคาถาจากพระคัมภีร์ ด้วยความนอบน้อม และถ้อยคำที่ไพเราะว่า ข้าแต่ท่านสุตโสมมหาราช การสมาคมกับสัตบุรุษเพียงครั้งเดียวเท่านั้น การสมาคมนั้น ย่อมรักษาผู้สมาคมนั้นเอาไว้ได้ การสมาคมกับอสัตบุรุษ แม้มากก็รักษาไม่ได้ บุคคล พึงคบกับสัตบุรุษ พึงกระทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ เพราะผู้รู้สัจธรรมของสัตบุรุษ ย่อมมีความเจริญ ไม่มีความเสื่อม ราชรถที่เขาตกแต่งให้วิจิตรเป็นอันดี ยังคร่ำคร่าได้ แม้สรีระก็เข้าถึงความชราได้เหมือนกัน ส่วนธรรมของสัตบุรุษ ย่อมไม่เข้าถึงความชรา สัตบุรุษ กับสัตบุรุษด้วยกัน ย่อมรู้กันได้ ฟ้าและแผ่นดินไกลกัน ฝั่งข้างโน้นของมหาสมุทร เขาก็กล่าวกันว่าไกล ข้าแต่มหาราช ธรรมของสัตบุรุษ และธรรมของอสัตบุรุษทั้งสองนี้ ท่านกล่าวว่าไกลกันยิ่งกว่า พระโพธิสัตว์ครั้นได้สดับแล้ว ทรงมีพระหฤทัยปีติสมนัตว่าการมาของเราน่ะมีผลมากหนอ คาถาเหล่านี้ ไม่ใช่ภาษิตของนักพรต ไม่ใช่ภาษิตของฤาษี ไม่ใช่ภาษิตของกวี แต่เป็นภาษิตของพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ที่มีคุณค่าสูงสุด ทรงดำริต่อไปว่า แม้เราจักให้จักรวาลทั้งสิ้น กระทำให้เต็มด้วยรัตนเจ็ด ตลอดถึงพรหมโลก ก็ไม่อาจทำให้สมควรแก่ธรรมอันประเสริฐนี้ได้ เราพอจะให้ราชสมบัติ ในพระนครอินทปัตถ์ประมาณเจ็ดโยชน์ ในกุรุรัฐ ประมาณสามร้อยโยชน์ แก่พราหมณ์นี้ โชคที่จะได้ราชสมบัติของพราหมณ์นี้ มีอยู่ไหมหนอ ทรงตรวจดูด้วยอานุภาพแห่งองค์วิทยา ก็ไม่เห็นว่าพราหมณ์นี้จะได้ เนื่องจากบุญที่จะมารองรับราชสมบัติไม่มีนั่นเอง ทรงตรวจถึงฐานันดรต่างๆเช่นตำแหน่งเสนาบดี ก็ไม่ทรงเห็นโชคฐานันดร แม้เพียงนายบ้านหมู่หนึ่ง เมื่อทรงตรวจถึงโชคลาภ ตรวจตั้งแต่ทรัพย์โกฏหนึ่ง ทรงเห็นโชคลาภเพียงสี่พันกหาปณะเท่านั้น จึงตัดสินพระทัยว่า จะบูชาพราหมณ์ด้วยทรัพย์สี่พันกหาปณะ จึงรับสั่งให้พระราชทานทรัพย์ถุงละหนึ่งพันกหาปณะ รวมสี่ถุง จากนั้นตรัสถามว่า ท่านอาจารย์ ท่านแสดงคาถานี้ให้กษัตริย์เมืองอื่นๆได้รับฟังได้ทรัพย์มากเท่าไร พราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ได้คาถาละหนึ่งร้อยกหาปณะ เพราะฉะนั้น คาถาเหล่านี้จึงได้นามว่าสตารหา เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ ลูกๆคงพอเดาได้แล้วนะจ๊ะ ว่าสตารหาหมายความว่าอะไร สตารหาก็คือ คาถาที่ควรค่าต่อการบูชาธรรม คาถาละหนึ่งร้อยกหาปณะ เพราะพระราชาองค์ไหนฟัง ก็บูชาธรรมอย่างนั้น พระโพธิสัตว์ ตรัสถามพราหมณ์ต่อไปว่า ท่านอาจารย์ ท่านนั้นไม่รู้ราคาของสิ่งของ ที่ท่านถือเที่ยวไปทั่วชมพูทวีป คาถานี้เป็นสิ่งที่หาค่ามิได้ เพราะเป็นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ฉะนั้น ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คาถาเหล่านี้จงชื่อว่า สหัสสาละหาเถิด เพราะควรค่าหนึ่งพัน ท่านจงรับทรัพย์สี่พันเป็นธรรมบูชาจากเราเถิด พราหมณ์ได้รับทรัพย์มากมายถึงสี่พันกหาปณะ ก็ดีอกดีใจมาก จึงได้กล่าวพรรณนาคุณของพระโพธิสัตว์ไม่หยุดปาก เมื่อสนทนาธรรมพอสมควรแก่เวลาแล้ว พระโพธิสัตว์ ได้พระราชทานยานพาหนะอย่างดี ให้พราหมณ์นำไปเป็นพาหนะคู่ใจ เพื่อน้อมนำคำสอนอันประเสริฐนี้ ไปแสดงให้บัณฑิตนักปราชญ์คนอื่นๆได้ฟัง ทรงรับสั่งพวกราชบุรุษ ให้ส่งพราหมณ์ไปถึงบ้านโดยสวัสดี จากนั้นจึงค่อยเสด็จเข้าเฝ้า พระราชมารดาและพระราชบิดาต่อไป ข้อคิดในวันนี้ก็คือ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นสิ่งที่ประมาณค่ามิได้นะจ๊ะ คือ แม้จะให้รัตนะที่สูงถึงพรหมโลก ก็ไม่อาจเทียบค่ากับธรรมะ ที่ได้ยินได้ฟัง เพราะบทธรรมแม้บทเดียว ถ้าตั้งใจฟังและน้อมนำไปปฏิบัติ ก็สามารถทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ มีเงินทองกองท่วมฟ้า ไม่อาจเปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นพระอริยเจ้าได้ มีเพียงธรรมะเท่านั้น ที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น และทำให้คนหลุดพ้นจากสังสารวัฏไปได้ ปัจจุบันนี้ลูกๆทุกคน ถือว่าเป็นผู้มีโชค เพราะเกิดในยุคที่พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายกำลังเจริญรุ่งเรือง ทำให้ไม่ลำบาก ในการแสวงหาความรู้อันบริสุทธิ์ แต่ก็จะได้ประมาทว่า ฟังเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อโอกาสเป็นของเราแล้ว ก็ให้มันหาโอกาสฟังธรรม เป็นประจำ และน้อมนำไปปฏิบัติ ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งเรื่อยไป จนกว่าจะได้เข้าถึง พระรัตนตรัยภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์